สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I Like Cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับการอัปเดตเนื้อหา patch ในวันที่ เก้า ธันวานะครับ ของเกม BlackDesert นะ วันนี้เนื้อหา patch โดยประมาณนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เมกนะ ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ เป็นแบบว่า patch ที่ใหญ่มาก มีกิจกรรมนะ อันนี้ก็จะเข้าสู่กิจกรรมนะครับ มีทั้งหมด หก กิจกรรมด้วยกัน เราไปดูกันที่กิจกรรมแรกเลยนะ เป็นกลยุทธ์กำจัดบอสกิลนะครับ สองนะ เป็นบอสกิลแบบ ตัวที่สอง ก็คือ อ่า เป็น บอสอะไร พูลูทุมเหรอ พูลูทุมกับโคนยักษ์ครับ อ่า เนี่ย เป็นบอสพูลูทุมกับโคนยักษ์ โดยรวบรวมชิ้นส่วนอัญเชิญสี่อัน แล้วก็ให้เลือกกำจัดบอส ก็จะมีพูลูทุมกับโคนยักษ์ เราก็ได้ของได้เหมือนกับไอ้เจ้าเฟอร์ลิกเลยนะ ได้เหมือนกันเป็นน้ำยาอมตะนู่นนี่นั่นใครที่สังกัดกิลก็ไปทำกิจกรรมตัวนี้กันนะครับ นะผมข้ามเร็วๆเลยเนาะ อันนี้ ร้านค้า แพจิโอ ครับ ลดการใช้กำลังลงครึ่งหนึ่ง แพจิโอ นะครับ เป็นคนขายของลับนะ ที่แบบว่าจะโผล่มาตอนช่วงประมาณสี่ทุ่มนะ ช่วงประมาณสี่ทุ่มอะไรอย่างนี้ แล้วก็ อ่า สี่ทุ่มในเกมนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสี่ทุ่มในเกม ซึ่งพอเขาโผล่มาเนี่ย เราสามารถไปคุยกับเขาได้ โดยเอาค่ากำลังไปแลก ทุกทีมันจะใช้ ห้าสิบ นะครับ ใช้ค่ากำลัง ห้าสิบ ในการสุ่มไอเทมออกมาอย่างหนึ่ง บางทีเนี่ยมันจะสุ่มเป็นกล่องบอส อาวุธบอส หรือของบอสเนี่ยที่ราคาถูก นะ ที่ราคาถูก ต้องบอกว่าราคาถูกจริงๆ เช่น เอ่อ ในตลาดเนี่ยอาจจะขายอยู่ที่ ชิ้นละ สามร้อย ล้าน สมมุตินะ ในตลาดเนี่ยอาจจะขายชุดบอสอยู่ที่ สามร้อย ล้าน แต่ถ้ามาซื้อกับ แพจิโอ เนี่ยอาจจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อย ล้านเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็ ถูกลงนะครับ ก็คือจ่าย จ่ายได้ถูกลง แถมสามารถเอาไปทำกำไรได้ แต่บางทีนะครับ ก็เจอของที่มันแพงเวอร์วังเหมือนกัน ที่มันเป็นของแบบเดียวกัน อย่างเมื่อกี้เหมือนกันที่เป็นชุดบอส สามร้อย ล้าน ถ้า แพจิโอ สุ่มมาเจอเนี่ย อาจจะกลายเป็นชุดบอสที่ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย ล้านก็ได้ หรือ ห้าร้อย ล้านก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่สุ่มมา แต่กิจกรรมตัวนี้ก็คือว่า จากตอนแรกที่เราต้องสุ่มเนี่ยทีละ ห้าสิบ กำลังนะครับ อันนี้เขาลดลง นะ เป็นกิจกรรมที่ลดค่ากำลังลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า เราจะสุ่มกับ แพจิโอ ได้เยอะขึ้น นะ เราจะสุ่มกับ แพจิโอ ได้เยอะขึ้น เหลือเพียงแค่ ยี่สิบห้า กำลังเท่านั้นเองนะฮะ ในการมาสุ่มกับ แพจิโอ ง่ายๆ กิจกรรมนี้ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานะครับ ต่อไปนะ กิจกรรมที่สามนะครับ เพื่อนักผจญภัยหน้าใหม่ที่กลับมา อันนี้ก็สำหรับนักผจญภัยนะครับ หรือผู้เล่นทุกท่านนะที่ ใช้คำว่านักผจญภัยที่กลับมาเนี่ย ต้องเป็นคนที่ไม่ได้เข้าเกมนะ ไม่ได้เข้าเกม โดยเข้ามาในเกมกดรหัสผ่านที่สอง และรวมถึงนะครับ ไม่ได้ใช้แอปพลิเคชัน ใน BlackDesert นะ แบบว่าซื้อของซื้อขายเนี่ย คือคุณไม่ล็อกอินก็จริง แต่ว่าคุณยังเข้า เอ่อแอปพลิเคชัน BlackDesert ในการใช้เว็บไซต์ซื้อขาย หรือล็อกอินเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ กดเข้าล็อกอินเข้ามาในเว็บไซต์ทางการเนี่ย อันนี้ก็นับเหมือนกันนะ อันนี้ก็นับเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็นับเหมือนกัน ทีนี้ไอ้กิจกรรมนี้มันไม่ใช่แค่นักผจญภัยที่กลับมาเท่านั้น แต่ว่ารวมถึงนักผจญภัยหน้าใหม่ด้วย นักผจญภัยหน้าใหม่นะครับ ก็คือคนที่เชื่อมต่อเข้าภายในเกม นะ เอ่อ เข้าเกมเนี่ยภายใน สามสิบ วันหลังจากที่สร้างรหัสผ่านที่สอง ก็คือนับตั้งแต่วันที่กิจกรรมเริ่มนะครับ แล้วคุณเนี่ย เพิ่ง เพิ่งเข้าเกม นะ เพิ่งเข้าเกมได้ไม่นานนะครับ ได้ไม่นานยังไม่เกิน สามสิบ วัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นนักผจญภัยหน้าใหม่ ส่วนนักผจญภัยที่กลับมาก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือไม่ได้เข้าเกมมานานเป็น เอ่อ เดือนนะ แล้วก็ไม่ได้เข้าเว็บไซต์ทางการเลย ไม่ได้เข้ามาในแอปพลิเคชันของ BlackDesert เลย อันนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นนักผจญภัยที่กลับมานะครับ แต่ถ้าเกิด เอ่อ มันจะครบ สามสิบ วันแล้วอยู่ๆคุณมาเข้าเว็บไซต์นะ คุณมาเข้าเว็บไซต์ล็อกอินทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือเข้าไปในแอปพลิเคชันเพื่อที่ไปซื้อของ ก็ถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ ไม่เข้าเงื่อนไข ฉะนั้นอันนี้จะไม่เหมาะกับคนที่ เอ่อ ล็อกอินอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างผมเนี่ยไม่ ไม่ ไม่ได้ประโยชน์ตรงนี้นะ ส่วนใครที่ เอ่อ ล็อกอินอยู่ตลอด อ่า ไม่ได้ล็อกอินตามที่เขาบอกนะครับ เป็นนักผจญภัยหน้าใหม่และนักผจญภัยที่กลับมาเนี่ย ก็จะได้ของจำนวนประมาณนี้เลยนะ มีทองแท่ง มี เอ่อ หินเวทมนต์ดำบริสุทธิ์ก็ไม่ได้อะไรมากหรอก แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย มันก็ได้เงินอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าล้านนะครับ ก็ได้เงินประมาณ สามสิบ กว่าล้าน ต่อไปนะครับ เจ้าไข่เอ๋ยโตขึ้นไปอยากเป็นอะไรนะ เจ้าไข่เอ๋ยโตขึ้นไปอยากเป็นอะไร กิจกรรมนี้นะครับ เริ่มในวันที่ เก้า ธันวาคมจนถึง ยี่สิบ มกราคม กิจกรรมคือเชื่อมต่อเกมและรับกิจกรรมไข่เหมันทางภารกิจท้าทายได้ภายในระยะเวลากิจกรรมนะครับ ภารกิจท้าทายนี้สำเร็จได้ตระกูลละหนึ่งครั้งเท่านั้น ก็จะเป็นกิจกรรมไข่เหมัน ออกไปผจญภัยกับไข่ท่านสามารถทราบเบาะแสการผจญภัยที่เกี่ยวกับกิจกรรมไข่เหมันได้โดยการรับชมงานเลี้ยงคาเบออนที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง ธันวาคมเวลาบ่ายสามโมงนะครับ อันนี้เนาะก็จะเป็น อ่า เรารับมาแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องทำอะไรเนี่ย ต้องรอวันที่ สิบสอง นะครับ เขาถึงจะบอกว่า เออ ให้เราไปทำอะไรนะ อันนี้เป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องนะครับ กิจกรรมต่อเนื่อง Hot Time ครับ อันเล่าร้อนท่ามกลางฤดูหนาว Hot Time นี้นะครับ เป็น buff เพิ่มอัตราการ drop item ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการล่า monster ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภายในระยะเวลากิจกรรมนะครับ เอ่อ ระยะเวลากิจกรรมนี้นะครับ ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวา นั่นหมายความว่าคุณจะเพิ่ม drop item เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาเลยนะครับ ใครที่เป็นสายฟาร์มมอนก็น่าจะชอบกันแล้วยาว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ ต่อเนื่อง โดย buff ดังกล่าวนะครับ จะมีผลทุกเซิร์ฟเวอร์ยกเว้นเซิร์ฟเวอร์อาชาเท่านั้นนะ ทุกเซิร์ฟเวอร์มีได้รับอัตรา drop item ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ๋งมากๆเลยนะ ใครที่เป็นสายมอนก็น่าจะชอบกันนะครับ ฟาร์มหาของกันเดือดๆไปเลยนะ ได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายครับข้าคือคารันด้าที่ขับกล่อมพายุ อันนี้หลักการคล้ายๆกันตัวบอสแนวใหม่นะครับมาให้มันเป็นบอสโหดยิ่งขึ้น คารันด้านะครับจะเอ่อที่ขับกล่อมพายุนะครับจะปรากฏตัวในเวลาพิเศษภายในระยะเวลากิจกรรมนะครับ กิจกรรมนี้ยาวไปจนถึงวันที่เอ่อสิบหกธันวานะลากยาวไปถึงที่สิบหกธันวาความพิเศษของมันก็คือว่าตามที่กำหนดไว้นะครับคือวันพฤหัสหนึ่งทุ่มวันเสาร์บ่ายสองวันอาทิตย์สิบโมง ตรงนี้นะครับคารันด้าจะเป็นคารันด้าพิเศษนะจะเป็นคารันด้าพิเศษจะไม่ใช่คารันด้าปกติ อ่าต้องเข้าใจนะครับคือทุกทีนะมันจะเป็นคารันด้าปกติมันจะไม่ค่อยโหด นะมันจะไม่ค่อยโหดแป๊บเดียวตายแต่พอมันเป็นคารันด้าพิเศษมันจะคล้ายๆกับเอ่อคาจาฝันร้ายอะหลักการเดียวกัน มันจะโหดมากตีแรงท่าเปลี่ยน skill โหดนู่นนี่นั่นนะครับทำให้ท้าทายมากยิ่งขึ้นในการเล่น ฉะนั้นใครที่ไปตีคารันด้าตามวันและเวลาที่เอ่อปรากฏอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับแนะนำว่า เอ่อให้ ใช้ตัวที่เป็น ไม่ต้องเป็นตัวหลักที่มีเพชรมี gem ดีๆอ่ะเอาตัวรองๆมามาไปสู้ก็ได้นะครับเอาตัวรองไปสู้เอาตัวที่เอ่อมีพอมี เอ พี แต่ว่าไม่ได้เวอร์วังอลังการนะครับเอาแค่พอมี เอ พี อ่ะไปสู้ก็ได้นะเพราะว่าไม่งั้นน่ะผมบอกเลยแตกแตกเละเทะแน่ๆเออมันมันต้องตายกันยับยับแน่ๆนะครับเพราะว่าขนาดเอ่อคาจาหรืออย่างนูเวอร์ที่เป็นตัวพิเศษเนี่ย ก็บอกเลยว่าตายกันเกลื่อนนะครับตายกันเกลื่อน <laughs> อ่ะฉะนั้นก็ใครที่เอ่อจะไปตีนะครับก็จำวันและเวลานี้ไว้นะเพราะว่ามันยาวไปจนถึงวันที่สิบหกธันวาเลยนะครับก็พูดง่ายๆว่าน่าจะได้ถึงประมาณสองอาทิตย์เนาะน่าจะได้จะน่าจะได้สู้กันถึงประมาณสองอาทิตย์นะครับแล้วจากสองอาทิตย์นั้นนะครับพอครบแล้วหลังจากจบสิบหกไปมันจะไม่ได้ออกตามนี้แล้วนะครับแต่จะเป็นการสุ่มออกเหมือนคาจาที่บางทีก็สุ่มออกมาเป็นฝันร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าอันนี้ก็ อ่าต้องไปรอดูกันตรงนั้นนะครับ โอเคก็กิจกรรมหมดแล้วนะครับไปอย่างรวดเร็วนะในวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับใน ส่วนของเนื้อเรื่องในคลิปต่อไปกันเลยนะครับโอเคบ๊ายบายจ้า